กราบนมัสการค่ะหลวงพี่
หลวงพี่
ไม่ทราบว่าหลวงพี่ แนะนำตัวหน่อยดีไหมคะ
หลวงพี่ก็ ชื่อเดิมก็คือพระอาจินฉายาก็ธรรมจิตโต ตอนหลังก็ท่านเจ้าวาดคือหลวงพี่ท่านเจ้าคุณพระภาวนากิจวิมล
ค่ะ
นะ ได้ เมตตานะ ไปกราบ หลวงพี่ท่านเจ้าคุณพระพรหมสิทธิวัสเกต
ค่ะ
นะ ขอ ตำแหน่งพระนานุกรมให้
ค่ะ
ก็ได้ชื่อใหม่ว่าพระครูประสิทธิสรการ
ค่ะ
แต่เขาให้ให้เรียกว่าพระครูพระครูประสิทธิ์สรการนะ
ค่ะ
แต่ของเราเรียกตามภาษาหนังสือพระครูประสิทธิสรการก็แล้วแต่คนเรียก
ค่ะ
ทีนี้ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ที่พระนอน วัดสุขุมารามอำเภอบางบุญนาคจังหวัดพิจิตร
ค่ะ
เนื่องในงาน ที่จะทำพิธีฉลอง นะ พระพุทธไสยญาติยาวมีความยาวห้าสิบเมตรนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นที่น่าปลื้มปิติยินดีที่ว่า ความดำริหรือความคิดของ หลวงพี่พระภาวนากิจวิมลเจ้าวาดวัดท่าซุง เป็นผู้ดำริสร้างพระพุทธไสยยอด ความยาวห้าสิบเมตรนี้ขึ้น
ค่ะ
ด้วยเหตุผลที่เราคงเข้าใจ ที่ท่านพูดอยู่เสมอว่านะเนื่องจากพระครูสุรินทร์ หรือพระครู วิจารวิหารจิตเจ้าวาดวัดสุขุมารามนี้ ท่านจะลาพุทธภูมิ
ค่ะ
แต่ว่าลาพุทธภูมิหมายความว่าไม่ปรารถนาที่จะเป็นพุทธเจ้าต่อไปในอนาคตการ
ค่ะ
หรืออีกในหนึ่งก็คือว่า อืมท่านท่านเดิมท่านติดตามจะติดตามหลวงปู่ปานวัดบางนมโค เป็นบริวารของท่านในสมัยหลวงปู่ปานบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเป็นตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า
ค่ะ
ในอนาคตการนะ แต่ท่านก็มาลาซะก่อน
ค่ะ
ลาจากพุทธภูมิเป็นสาวกภูมินะ
ค่ะ
นี้การลาของท่านก็ มีความคิดว่าอยากจะสร้างพระ จำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์
ค่ะ
ถวายไว้ใน พุทธศาสนาก่อนที่จะลาไปนิพพานชาตินี้
ค่ะ
ทีนี้ก็ปรึกษา หลวงพี่ท่านเจ้าคุณพระภาวนากิจวิมลนะนะ
ค่ะ
หลวงพี่ท่านก็แนะนำว่าถ้าสร้างอย่างนั้นมันจะ เอ่อ
ไม่ทัน
มันจะไม่ทันการนะ
ค่ะ
พอพระ แปดหมื่นสี่พัน องค์นี้ไม่
จำนวนเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆเลยก็สร้างจริงไม่ได้สร้างองค์เล็กๆไม่ใช่สร้างเป็นเหรียญเออไปอย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปั๊มได้นะ
ค่ะค่ะ
นี่สร้างคงขนาดสามสิบนิ้วขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
ที่เราถวายสังฆทานกันนะ
ค่ะ
ท่านก็มีความเห็นว่า สร้างเป็นพระนอนดีกว่า นะเอาอย่างใหญ่เลย
ค่ะ
ยาวสักห้าสิบเมตรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เมื่อให้ความคิดเห็นเช่นนี้แล้วท่านก็ เห็นด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ เพื่อไม่ให้ท่านหนักใจคือไม่ให้พระครูสุรินทร์หนักใจท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพในการสร้างเอง
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ทั้งนี้ก็ด้วยเหตุที่ ระลึกนึกถึงพระคุณของ พระครูสุรินทร์นะนะ
ค่ะ
ที่ว่านำท่านให้ไปพบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ค่ะ
พระราชพรหมยานวัดท่าซุงเมื่อ ประมาณปี ก่อนปีสองหนึ่งนะ
ค่ะ
ผมพี่บทปีสองหนึ่งท่านคงไปก่อนสองปีประมาณปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่แหละ
ค่ะ
หรือหนึ่งห้าไม่รู้นะ
อืม
จำไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยก็ได้เหตุผลเนี่ยคือต้องการที่จะ ทดแทนคุณ ความดีที่พระครูสุรินทร์ นำพาท่านไปพบหลวงพ่อทำให้ได้ มีธรรมะเป็นที่พึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ต้องการให้ พระครูสุรินทร์หนักใจในเรื่องนี้นะ
ค่ะ
เมื่อดำริการสร้างแล้วก็มาดูสถานที่ สถานที่ในวัด ทุกจุดเลยดูตั้งแต่หน้าวัดถึงหลังวัดไม่มีที่ไหนเหมาะสมจะทำได้เลยประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะเพราะที่มันไม่มี
ไม่มีเลย ค่ะ ค่ะ
ก็มายืนตรงต้นต้นโพมั้งต่างวัดเนี่ย
ค่ะ
ก็มองเห็นที่ด้านซ้ายมือเป็นที่ทุ่งนา
ค่ะ
ก็คิดจะต้องซื้อ
ค่ะ
เขาแหละเพื่อสร้างไม่รู้กี่ไร่ได้ซื้อครั้งแรก
ค่ะ
จำไม่ได้มาซื้อตอนหลังเพิ่มอีก ทีนี้เมื่อ เมื่อตั้งใจฉะนั้นแล้วก็มีการ ออกแบบกัน
ค่ะ
ออกแบบกันไม่ไม่พ้นคุณสนมหรอกนะที่เรารู้จัก <laughs> สนมออกแบบเก่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้คุณสมศักดิ์เป็นวิศวกรวิศวกรการก่อควบคุมการก่อสร้าง
อืมค่ะ
ซึ่งได้ทั้งออกแบบด้วยทั้งโครงสร้างด้วยเราก็มีพร้อมเรื่องนี้
ค่ะ
ก็ รูปร่างลักษณะพระนอนนี้ไม่รู้ว่า เอามาจาก ที่ไหนไม่ไม่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ที่ได้ยินได้ได้ได้ทราบมาบางอย่างเอามาจากวัด พระเชตุพน
ค่ะ
ที่กรุงเทพ
ค่ะ
อย่างเช่นรอยพระบาทเนี่ยมาจากวัดเชตุพนกรุงเทพ
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะอื่นมาจากไหนไม่ทราบนะ แต่นี้เมื่อมีการคิดทำพระนอนแล้วก็ ที่ละไว้ไม่ได้คือว่า ต้องทำตามแบบที่หลวงพ่อท่านเคยทำมา
ค่ะ
หรือพูดเสมอว่าถ้าหากว่าสร้างพระ นะก็ต้องมี วิหารให้ท่านอยู่ด้วยนะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นพระ ยืนสามสิบศอกไอ้สามสิบเมตรที่วัดท่าซุงอ่ะ
ค่ะ
สามสิบเมตรนะ
ค่ะ
ถึงป่ะ
สามสามสิบศอกค่ะ
สามสิบศอก สามสิบศอกนะเออแต่หลวงพ่อก็สร้างอาคารไว้อย่างใหญ่โตเลยนะ
ค่ะ
ราคาองค์พระไม่เท่าไหร่แต่ราคาอาคารได้สูง
ค่ะ
แต่หลวงพ่อท่านก็
สร้าง
สร้างนะเพื่อไม่ให้ ด้วยความคิดว่าสร้างพ่อทั้งทีทำไมให้พ่อตากแดด
ค่ะ
บุญก็ได้อยู่แต่ว่า ความไม่เหมาะสมก็มีอยู่นะ
ค่ะ
ทั้งที่เราทำความดีก็ต้องให้ความดีพร้อมนะ
ค่ะ
มีความสุขมีความสบายพร้อมแต่ไม่ให้ มีความร้อนความหนาวตามผิวหนัง เนี่ยบุญก็บุญจริงๆก็มีทั้ง
ค่ะ
ทั้งดีทั้งสงบทั้งเย็นสบายเนี่ยทุกอย่าง
ค่ะ
ในการสร้างพ่อ ให้บูชาก็จริงแต่ก็ควรมีที่อยู่ให้ท่านด้วยเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าเรารักพ่อจริง
ค่ะ
นะ เหมือนเราจะเห็นส่วนใหญ่สร้างพระได้สร้างพระสร้างพระแต่ไม่ได้สร้างวิหารให้ท่าน อันนี้ก็ คงจะเรื่องทุนรอนคงจะหายากแต่ว่า ตัวเหตุผลเช่นนี้ถึงแม้จะยากเราก็ต้องทำ
ค่ะ
ถ้าคิดทำ พระนอนห้าสิบเมตรก็ต้องมีวิหารให้ท่านอยู่ได้นะ
ค่ะ
นี่วิหารที่ แบบได้มานี่เห็นคุณขนมพูดให้ฟัง ไปเปลยเหมือนกับว่าพาไปทางหัวลำโพง
อืม
เออท่านเจ้าวาดเห็นก็เอาแบบนี้วะ ง่ายดี คือถ้าเป็นวิหารแบบจตุรมุขก็ ที่เราเห็นสวยงามมันก็ทำได้อยู่แต่มัน คงแพงนะก็นานอ่ะกว่าจะเสร็จโครงสร้างก็ต้อง มโหฬารนะ แต่แบบหัวลำโพงนี่ง่ายดี แต่โชคดีที่ปัจจุบันนี่มี แผ่นโลหะ นะเป็นหลังคาแผ่นโลหะที่เรียกว่าเมทัลชีทเนี่ย
ค่ะ
มันเบาแล้วก็ถูก
ค่ะ
นะ สมัยก่อนตารางเมตรละสองร้อยกว่าเอง มีฉนวนพุ่มอีกหน่อยก็เพิ่มอีกไม่เท่าไหร่
ค่ะ
ก็ถือเอาวัสดุตัวนี้เป็นหลักเพราะเป็นโครงหลังคาเบา แล้วก็ออกแบบอาคาร นะลักษณะแบบหัวลำโพงที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
เมื่อตกลงเรื่องแบบเป็นที่แน่นอนแล้วก็ ทำการก่อสร้าง ก่อสร้างครั้งแรกนี่ได้ทราบมาจาก ท่านเจ้าวาดว่าคุณ สมศักดิ์เนี่ยเป็นผู้ที่ นำแบบมาจากพระองค์เล็ก จากพระองค์เล็กขยายสเกลเป็นพระองค์ใหญ่ แล้วก็ทำตามสเกล โดยการหล่อโครงเป็น เป็นเป็นเหล็กนะเหล็ก อยู่ข้างในองค์ท่านแล้วก็เอาปูนทับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
แต่ทำมาแล้วปรากฏว่ารูปลักษณะไม่เป็นที่ สวยงามเท่าไหร่ดูด้วยสายตานะ
ค่ะ
คือเราดูตามแบบจากสเกลอาจจะสวยแต่ว่าพอขึ้น ปั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันลักษณะไม่ไม่เป็นที่ งดงามเท่าไหร่
ค่ะ
ก็จึงมาต้อง แก้แบบกัน ผู้แก้แบบก็ทราบก็คือช่างเสิร์ช ที่อยู่ข้างวัดนั่นแหละ
ค่ะ
ช่างเสิร์ชที่เรารู้รู้ดีว่าท่านเขาท่าน ปั้นพระเก่ง
ค่ะ
ปั้นพระทุกองค์พระเสิร์ชช่างเสิร์ชจะตั้งนั่งพระสวยหน้ายิ้มทุกองค์
ค่ะ
ช่างเสิร์ชที่พรสวรรค์เรื่องนี้นะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งไหนอะไรมาแล้วไปทำคนอื่นก็ไม่ได้ ยกตัวอย่างองค์ปฐมทองคำเนี่ยโอ้โหไปหาช่างทั่วสารทิศเลยที่ไหนเก่งที่ไหนเยี่ยมเยี่ยนไปมาหมด
ค่ะ
แต่พอปั้นแล้วไม่ถูกใจ ต้องมาหาช่างเสิร์ชทำให้นะ
ค่ะ
องค์ปฐมได้จำจำได้นะช่างเสิร์ชทำให้ก็ยังไม่เนียบนะ
ค่ะ
ลูกสาวช่างเสิร์ชต้องมาแต่งให้อีกทีหนึ่งอ่ะ
อืม
ถึงจะเนียบถูกใจ
ค่ะ
องค์นี้บ้านนอนเองเหมือนกันช่างเสิร์ชมาดูแล้วมาแก้เยอะเลย
ค่ะ
เมื่อคืนก่อนคุยกับท่านนิน บอกว่าต้องเสริมมากเลยอ่ะ เสริมคือการเอาดินเอาอิฐเนี่ยเสริมจากช่วงบ่าขึ้นไปสูงสูงสูงขึ้นไป แล้วส่วนอื่นอีกหลายส่วนเสริมเสริมมาก
ค่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเอามาวาดรูปใหม่ตามแบบที่เสริมเนี่ยเราจะดูไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
เพราะมันไม่ไม่สมส่วน
ค่ะ
แต่ว่า เมื่อพระตั้งอยู่ที่สูงเนี่ยหรืออะไรของสูงสูงทั้งหลายเนี่ย เวลา ทำจริงๆต้องต้องเขาเรียกว่าต้องยืดแบบ
ค่ะ
อย่างที่โลหะปราสาทที่เราเห็นที่กรุงเทพนะ ถ้าเอาแบบนั้นมามาสเก็ตอยู่เป็นภาพจริงๆนะจะดูไม่ได้เลยเหมือน
ค่ะ
เหมือนลักษณะที่มันสูงสูงกว่าสายตาเรา
ค่ะ
แล้วก็ ก็เห็นจากโลหะปราสาทที่เราทำให้ทำให้ ช่างสามารถที่ทำปราสาททองคำ ก็เรียนแบบนั้นเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องยืดแบบ ยืดแบบให้สูงขึ้น ดังนั้นถือว่าอันนี้เป็นความรู้ที่ ที่พิเศษที่ว่าช่างไทยเรามีความรู้เรื่องนี้นะ
ค่ะ
ทำให้การสร้างพระหรือสร้าง สิ่งต่างๆที่ สูงสูงใหญ่ๆนั้นสวยงามนะ เพราะคำนึงถึง การขึ้นไปสูงๆแล้วต้องต้องยืดแบบนะ อันนี้เป็นวิชาการที่ อาศัยความชำนาญหรือประสบการณ์มากกว่า
ค่ะ
จึงทำได้อย่างนั้น
นี่ไม่ทราบว่าหลวงพี่พอจะจำได้ไหมคะว่าระยะเวลาในการสร้างพระนี่ประมาณสักกี่ปีคะ
ก็ เมื่อกี้ธนิตบอกว่าถ้าสร้างห้าศูนย์ พระก็เสร็จเมื่อปีเท่าไหร่อ่ะ
ห้าหกค่ะปีนี้ห้าหก
ห้าหกก็จริงแต่องค์พระจะเสร็จประมาณห้าสี่นะ
ค่ะแล้วก็เป็น
เพราะที่เหลือนี่จะเป็นการ
งานสถาปัตย์
งานทางด้านโครงสร้าง นะมากกว่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วงานที่ตกแต่งสีขององค์พระนี่ก็ใช้เวลาเป็นปีนะ
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยในการทำสีโป๊เหมือนสีโป๊รถยนต์ใช้เวลาเป็นปี
ค่ะ มาวันนี้เนี่ยหลวงพี่เห็น องค์พระแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่มาเห็นจากตอนแรกที่เห็นเป็นองค์ปูนแล้วก็มีการตกแต่งมาเรื่อยมาจนกระทั่งครั้งสุดท้ายมาเห็นลักษณะ
อ๋อ ก็ก็ต้องลงความรู้สึกเดียวกันว่าเห็นแล้วก็เป็นที่ถูกใจเหมือนที่เจ้าวาดรู้สึกนะ
อย่างนี้ ถูกใจ ถูกใจนะคะ
พอเป็นปูนเราก็เห็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่พอปิดทองแล้วเนี่ยมันทำให้ดูมีคุณค่า
ให้ ค่ะ
เพราะเฉพาะทองอย่างเดียวเราก็รู้ว่ามีคุณค่ามาก แต่ของเราก็ลงทุนไม่หมดเพราะว่ามันใช้เงินเยอะ ก็ปิดเฉพาะใบหน้ากับส่วนที่เป็นพระบาทนะ
เห็นว่าจากสิบสองล้านนี่เป็นร่วมจะเก้าสิบแล้วค่ะ
อืมก็ ที่เก้าสิบแต่องค์พระจริงๆก็ไม่เท่าไหร่แต่มันหนักที่ตรงอาคารกับการตกแต่งสถานที่เนี่ย
อ่าแล้วก็
รวมทั้งที่ดินด้วยนะ
ค่ะ
คงอาคารสูงอยู่
ค่ะ กับความประทับใจที่หลวงพี่ได้รับที่มาเห็นทราบว่าหลวงพี่อยู่ต่างประเทศ ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วมีจังหวะได้กลับมาเห็น
ก็ถือว่า ถือว่ายังไงอ่ะถือว่า หลวงพี่เจ้าวาดท่านได้ได้สร้างผลงานที่ ที่มีคุณค่านะ
ค่ะ
ว่าการสร้างพระนี่ไม่ใช่เพียงงานที่ ง่ายๆเลยต้องเรียกว่าเป็นต้องเป็นผู้ที่มีบารมีถึงทำได้ นะ ขนาดสร้างพระนั้นยังทำยากอันนี้สร้างพระขนาดนี้มันไม่ ไม่ใช่ธรรมดานะก็ถือว่า
ค่ะ
บารมีของท่านด้วยบารมีของ ครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อเรา บารมีของพระครูสุรินทร์
ค่ะ
หรือบารมีของบรรดา บริวารลูกหลานของหลวงพ่อเนี่ยช่วยกัน สนับสนุนงานของหลวงพี่เจ้าวาดนะ
ค่ะ
ทำให้ มีพระพุทธบริกร ลักษณะนอนองค์ใหญ่ ปัจจุบันนี้ต้องเรียกว่าใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วมั้ง ไม่รู้ใครทำใหญ่มีมีใหญ่นี้ไหมเนี่ย
ถ้าแถวทางภาคเหนือขึ้นมาน่าจะใหญ่กว่าที่สุดแล้วค่ะ
ใหญ่สุดนะอ๋อมันมีใหญ่มีใหญ่นี้เหรอ
ค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ยินนะคะ
ได้ยินนะ
ค่ะ เออไม่ทราบว่าหลวงพี่เป็นคนจังหวัดไหนคะ
ก็ถือว่าใหญ่ ปทุมธานี
ปทุมอยากจะให้หลวงพี่ฝากไปถึงชาวจังหวัดปทุมแล้วก็เอ่อพ่อแม่พี่น้องที่เขาจะเดินทางมาผ่านทางนี้ที่จะไปทางเหนือบ้างถ้ามีโอกาสอยากจะให้หลวงพี่เชิญชวนเขามาทำบุญทำกุศลกันที่นี่นิดนึงค่ะ
อ๋อ คือทางนี้มันรู้สึกว่ามันห่างจากสายหลักที่เราเดินทางนะ คือสายนครสวรรค์พิษณุโลกเนี่ยสายหลัก คือถ้าหากผ่านพิจิตรก็ต้อง เดินทางเข้ามาอีกประมาณหกสิบกิโล
ค่ะ
ถึงจะถึงวัดสุขุมารามนะ แต่ว่าหากเรา เราได้ยินกิตติศัพท์แล้วเรารู้จักจริงๆเนี่ยก็คิดว่าควรมานะ เพราะถ้าสูงขนาด เมื่อก่อนอยู่ไกลมากนะ
ค่ะ
นั่งรถเมล์สี่ชั่วโมงยังไปได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สองชั่วโมงเองจากกรุงเทพ
ค่ะ
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กไปแล้ว
ค่ะ
แล้วที่นี่เหมือนกันอีกหน่อยก็เป็นจากไกลเป็นใกล้แล้วนะ
ค่ะ
พอคนได้เห็นได้กราบได้ไหว้ได้ชื่นใจนะ ก็ต้องมากันบ่อยขึ้นปากต่อปากพูดไปหน่อยก็มาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
นี่เวลาเวลามากราบพระนอนเนี่ยก็อยากให้ ไม่ไม่อยากให้มากราบเฉยๆนะเหมือนพุทธรูปทั่วไป ใครนึกถึงว่าพระนอนนี่หมายถึง เป็น ตอนที่พระเจ้าจะดับขันเข้าสู่พระนิพพาน
ค่ะ
ก็หมายความว่าพระองค์ท่านได้บำเพ็ญบารมีมา จนครบบริบูรณ์แล้วนะสั่งสอนมาสี่สิบห้าพรรษา สี่สิบห้าปีด้วยความเหนื่อยยากด้วยความลำบาก
ค่ะ
ถึงเวลาสังขาร ไม่ไหวแล้วท่านก็จะเป็นต้องละสังขารไปนิพพาน
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้คือ ลักษณะแบบพระแบบนี้ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าลักษณะพระนอนมีสองสองแบบ
ค่ะ
คือก่อนปรินิพพานเนี่ยท่านจะ อิงอิงแบบอิงแบบที่เราเห็นนี่นะ มีหมอนอิงแล้วก็ท่านก็ค้ำ
ค่ะ
แต่ถ้าหากลักษณะที่นิพพานแล้ว ท่านจะนอนราบ นะทางอินเดียจะเห็นลักษณะนอนราบไม่มีหมอน
อืม อืม
หรือไม่ก็มือชิดหมอนเนี่ยก็มีหมอนก็มือชิดหมอนนี่ก็ได้ลักษณะที่นิพพาน
ค่ะ
ในก่อนนิพพานท่านจะ ลักษณะเป็นศอกตั้งนะ
อืม
นี่เป็นความรู้ที่เพิ่งรู้มาเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
ในพระนอนที่เห็นนี่คือลักษณะที่ท่าน ก่อนนิพพานนะ ถ้าก่อนนิพพานก็ได้มีโอกาสที่ได้สอน พระสาวกองค์หนึ่งซึ่งชื่อว่าสุภัททะนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกคนสุดท้ายที่ ได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายเหมือนกันนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพี่น้องกับพระ ท่านอัญญาโกณฑัญญะ นะซึ่งเป็นสาวกองค์แรก ท่านสุภัททะนี่เป็นน้องนะหมายถึงพี่น้องในอดีตแต่อดีตฐานคนละอย่าง เน้นท่านที่จะเห็นนี่คือให้นึกว่า พุทธเจ้าถึงแม้ว่าจะมีบารมีมากมายก็ตามแต่ก็ไม่พ้นความเป็นธรรมดาคือการเกิดแก่เจ็บตายนะ
ค่ะ
พุทธเจ้าตายได้เราก็ตายได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็ จำได้นิดหนึ่งว่า ก่อนจะนิพพานท่านก็ มีคำสอนที่มีความสำคัญมากเลยนะ นะโดยสรุปว่า อัปปมาเดนะสัมปาเดถะ นะท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทถึงพร้อม นะ เอออะไร อัปปมาเดนะสัมปาเดถะท่านทั้งหลาย เอ่อ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
ค่ะ
อันนี้ฟังดูผิวเผินก็เราก็ฟังธรรมดาแต่ ควรฟังให้ลึกซึ้งและเข้าใจลึกซึ้งก็คือว่าต้องทำตัวเราให้ดีก่อน นะ ถ้าหากเราเป็นพระสงฆ์ก็คือว่าทำตัวให้จบกิจจากกิเลสจบจบกิจเป็นพระอรหันต์ก่อนหมดกิเลสก่อนแล้วจึงจะสั่งสอนคนอื่นให้เขารู้ธรรมเห็นธรรมตามนะ แล้วแล้วในระหว่างที่ปฏิบัติอยู่นั้นก็คือว่า นะ ทำอะไรก็ตามจงไม่ประมาท ไม่ประมาทที่หลวงพ่อท่านมี ให้ความหมายก็คือว่า เอ่ออย่าคิดว่าเราดีแล้วแหละ
ค่ะ
อย่าคิดว่าเราดีอย่าเราเก่งเนี่ยคือความว่าไม่ประมาทนะประมาทแค่นี้
ค่ะ
ในการปฏิบัติบางครั้งเราทำไปถึงจุดจุดหนึ่งมีความสุขเราก็ บอกว่าพอแล้ว นะ สบายแล้วเราแค่นี้แหละเนี่ยอันนี้เริ่มเริ่มประมาทแล้วนะ แต่พระพุทธเจ้าบอกว่ายังมีอื่นที่มันยิ่งยิ่งกว่านั้นควรทำต่อไปนะ
ค่ะ
มีบางองค์ขนาดเป็นพระอนาคามีผลแล้วนะยัง ยัง ยังรู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวตายแล้วไปเป็นพรหมปณิพาน พระเจ้ายังบอกว่าไหนๆก็ มีชีวิตอยู่ก็ทำให้จบกิจสิจะมารอพรหมทำไมแล้วเนี่ย
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งให้เห็นว่าความไม่ประมาทคืออย่างนี้อย่าคิดว่าแค่นี้พอแล้วดีแล้วสุขแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าทางโลกอย่าคิดว่าเรารวยแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอจะคิดอย่างนี้มันจะหยุดการทำความดี
ค่ะ
แค่หยุดทำความดีนี่ก็แย่นะถ้าหากว่าหยุดทำความดีแล้วไปทำความบาปอีกดิสิ
ค่ะยิ่งแย่ใหญ่ค่ะ
มันจะหนักไปอีก ชาวโลกเป็นเยอะลักษณะแบบนี้
ค่ะ
พอดี มีสุขแล้วรวยแล้วมักจะ วกเข้าไปทำความบาปโดย โดยคิดว่าไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรนี่ก็มีมีมีความหมายของความไม่ประมาทเหมือนกันนะไม่เป็นไร หลวงพี่ทีพนี่โดนหลวงพ่อ ดุมาก็เพราะคำพูดอย่างเงี้ยแหละ ทำอะไรก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็พัวไม่เป็นไรก็พัว ที่โดนไปแล้วคำนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
โดนมาเนี่ยนี่คือความไม่ประมาทเหมือนกันนะ
ค่ะ
ในเมื่อกราบพระนอนก็นึกถึง โอวาทคำสุดท้ายนี้ด้วยว่า จงทำประโยชน์เราให้ถึงพร้อมก่อนแล้วจึงช่วยคนอื่นให้ถึงพร้อมเหมือนกับเราถึงเหมือนกันนะ
ค่ะ
แล้วก็ตกอยู่ในความไม่ประมาทก็คิดว่าดีแล้วนั่นแหละ
ค่ะ
ก็คิดว่าคงจะมีเท่านี้เนาะในการที่จะให้
ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงพี่นะคะค่ะวันนี้หลวงพี่
อ่า
เอ่อโยมก็ เคยเรียกแต่หลวงพี่อาจินต้องขออภัยกับ
เราเรียกว่าเออแล้ว อ่า
ธรรมนศักดิ์นะคะ
อ่า
หลวงพี่อาจินท่านก็ได้ให้ทิ้งท้ายไว้นะคะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมากราบนมัสการ พระนอนพระพุทธเจ้าห้าสิบเมตรในวันนี้แล้วก็อย่าลืมทุกคนจะต้องไม่ลืมคำว่าความประมาทนะคะ
ไม่ประมาท
ไม่ประมาทนะคะ
อ่า
กราบขอบพระคุณมากค่ะ
อ่าใช่